เกิดไม่ไงกันลูกของโยมสุสานนี่เป็นเมียาอยู่กับยาที่เพราะว่าเขามีลูกไผ่ไผ่ก็เกิดยาเคยเกิดไม่ไงอยู่กับยายกับย่า นี่โยม ลูกก็มีเวลาที่มาเบิ่งแม่ได้มีเวลาทำงานทำมาหากินก็ต้องเข้าใจได้ก็เหลือหลานอยู่กับยายอยู่กับย่า การนี้กับเบิ้งได้สามคนสติพรเครือวันสุสานก็ต้องหากันแบ่งกันเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนมาโทรมาถามแม่แม่กินข้าวกับหยังแม่กินข้าวแล้วบ่ ลูกชายก็ว่าลูกชายก็ว่านี่คือต้องทำที่ว่าเราอยากให้ท่านว้าเว นี่ครับได้พอมีไล่ตาที่จากอยู่กับหลานที่บ้านนี่ไงนางโยโคที่บ้าน หลานลูกชายก็ไปทำงานลูกสาวก็ไปทำงานก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าต้องดูแลช่วยกัน คุณอยู่ไกลอยู่ไกล เมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลยท่านตอบ อาตมาภาพจึงมาโอ้ว่าว่าความเก่าๆให้ยอมเดี๋ยวฟัง บางคนนี่เป็นข้าราชการนี่หาเวลาสิมาเบิ่งพ่อแม่ก็บ่มี มีแต่ยากยากยากมีแต่งานงานงานเฮียนจบแล้วไปบรรจุข้าราชการเป็นพนักงานบริษัท รัฐวิกิจก็ดีต่างคนต่างมีเวลาหน้าที่ไม่มีเวลามาดูพ่อดูแม่ก็มี หาเวลาสิมากราบพ่อกราบแม่ก็บ่มีแล้วบัดสิมากราบมากราบศพอยู่ในโลกก็มี แม่นบ่ยาย บางเทื่อบ่ได้ล้างหน้าบ่ล้างตับน้ำล้างมือล้างตีนซ้ำแต่มาล้างหน้าศพทีเดียวล้างกระดูกคอหมอทีเดียว ย่อม พอมีมีบ้านหุงค่ำ เมื่อเจ้าเลี้ยงลูกมากเมื่อเจ้าเคยรับดอกกุหลาบจากลูกบ่ยาย ไปรับดอกกุหลาบบ่ บ่มีเนาะ บ่เอาดอกเอาดอกไม้จันทน์ทีเดียวบ่เอา เออ ลูกสาวมันชอบผู้ชายลูกลูกชายมันชอบผู้หญิงมันมอบดอกกุหลาบให้กันสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันลืม แม่นบ่ยายพ่อแม่มันไม่ให้ดอกกุหลาบมันให้ดอกไม้จันทน์ นี่คือความแตกต่าง โยมเมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบเลี้ยงกายให้อิ่มเลี้ยงใจให้อุ่นเทิดทูนบูชาดูแลสาแม่จะกินหาให้แม่ใส่หาซอง จังแม่เพียงสีคนคนหน่อยๆกินก๋วยเตี๋ยวกันเอาธรรมดากินหมดเนาะ ไม่ต้องพิเศษนะจ๊ะเนาะนี่คือต้องดูแลฝากลูกว่าเมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ ข้อสองช่วยแบ่งเบาภาระซอยมือสตีน แต่ว่าลูกคือว่าทุกเมื่อมันก็มีหน้าที่การงานบริวารแต่ว่าช่วยแบ่งเบาภาระบางเทื่อจะเสียแม่ทำงานหนักก็อย่าให้เราเฮ็ดอย่าให้เราทำหนักเกินไปก็ไม่ได้เพราะคนแก่ร่างกายไม่แข็งแรง กำลังก็หมดต้องช่วยแบ่งภาระคืออย่าให้ต้องทำงานหนัก แต่กันเล่าสิซักเสื้อซักผ้ามีเวลากับซื้อเครื่องซักผ้าหรือว่าจ้างคนมาซอยหรือว่าลูกหลานถ้าหลานก็อยู่กับยายก็ดีสาธุ อยู่กับย่าก็สาธุก็ซักผ้าถุงให้ย่าซักเสื้อให้ย่าซักผ้าให้ยายก็แล้วแต่โอกาส มันจะเป็นบุญของเราเป็นตัวแทนพ่อแม่ เป็นพ่อแม่ก็สนับสนุนลูกได้แบบการซักเสื้อซักผ้าเป็น ก็ช่วยบอกพอแล้ว บางบ้านมันแบ่งเบาภาระกลับมาเพิ่มภาระ บางคนคือได้จะได้ยาย ไปซื้อง่วยพอเลี้ยงหาหกโต พออายุเจ็ดสิบกว่าสิตายในงัวที่แบบ ยางบ่ท่านงัวยายเอ้ยเมื่อใดก็ได้ ยืนยิงแถวจะตนยุค่าครับนี่ นี่ก็ต้องช่วยแบ่งเบาภาระข้อที่สี่เออโทษข้อที่สามตั้งตนเป็นคนดี สมควรรักษามรดกคนดีเป็นคนอย่างไร พระเจ้าพุทธวันนี้มิตังสาธุรูปนัง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ข้อที่สี่ดำรงตระกูลอย่าตระกูลจันทภักดิ์นี่ต้องรักกันสามัคคีกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งเขาเรียกว่าดำรงตระกูล หักกันแป้งกันอายเว้าก็แล้วน้องเว้าก็แล้วเอื้อยเว้าก็แล้วอย่าทะเลาะกันเขาเรียกว่าดำรงตระกูล ถ้าว่าเรารักกันสามัคคีกันคนก็ย่องเทพก็ย่องผีก็เยินย่องมือ พอถือคุณความดีที่ไม่น่าทำ อากลูกสาวลูกชายไม่มีแพงสีเว้ากันมวนโอ้เขาก็เว้าเด้บานหุงค่ำ โอ้ลูกสาวเพิ่นเว้ามวนเว้ยลูกชายเพิ่นเว้าดีเว้ยลูกเขยลูกไผ่เว้ามวนหลานก็ฮู้ความเขาก็ว่า แม่นบ่ไม่มีแพงสี แต่มันลูกสามคนบ่ถือกันเว้ากันมวนเว้ย บานหุงค่ำก็เว้าพื้นปั๊บแล้วไม่ใช่เนาะ บานหุงค่ำเว้าพื้นเป็น มีขั้วนี่ถือว่าก่อน มีขั้วหัวหน้ามันว่าเป็นเป็น นี่เนาะไอ้เฮ็ดดีเขาก็เว้าคนก็ย่องเทพก็ย่องผีก็ยืนย่อมือโอ้ลูกสาวเพิ่นมันบอกม่วนเว้ยเว้าหูความ ลูกไส้ก็เว้าดีเขาก็ว่าอันนี้ตระกูลจันทภักดิ์ก็ไม่เสียนี่การดำรงตระกูลข้อสุดท้ายเมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้วก็ทำบุญให้แก่ท่านนี่ย่อมแม่ย่อมพอไล่ แต่จากเขาไป เราก็มาทำบุญให้ ทำไมต้องทำบุญเพราะเราไม่สามารถที่จะเอาข้าวของไปให้ให้คุณพ่อรายได้ เอาเสื้อให้ใส่ก็ไม่ได้เอาเงินให้ใช้ก็ไม่เป็น เอาข้าวให้กินก็ไม่ได้ ดังนั้นเราจึงมาทำบุญให้เขาว่าทำบุญให้คนที่อยู่สู่คนที่ตาย โยม ทำบุญให้คนที่อยู่สู่คนที่ตาย ก็หมายความว่าเขาเนี่ย เขาน้ำทำปลาที่โยมแม่ครัวไปเลี้ยงเขามัน พอนี้ไล่บริกินเขาเลยไม่ที่พี่น้องกันหงค่ำเนี่ยไม่กินเขา นี่ก็ทำให้คนอยู่แต่มันจะสู่คนที่ตายคืออานิสงส์ของการทำดีเนี่ยเราจะได้เจาะจงส่งให้เพราะเราไม่สามารถเอาวัตถุส่งไปให้ได้เราต้องแปลสภาพก็เรียกว่าวัตถุทานทานคือการให้ เอาให้อย่างให้พี่น้อง ชาวบ้านหงค่ำมากินเขาวกินน้ำบางคนเขาเที่ยงบ่ทันได้กินเขาเศร้าบ่ทันได้กินก็มากินเงินเจ้าภาพโอ้มีเงินมีแห้งนั่นแหละบุญ บุญเกิดจากเจ้าภาพจากโยมแม่เพ่งศรีจากคุณโยมสถิตพรจากคุณโยมเครือวันโยมสุชาติ คุณโยมนรงค์โยมเนียคมโยม อ่อนกระมอน ผู้ที่เป็นสะใภ้เป็นเขยนี่ คือช่วยกันเสียสละวัตถุข้าวของเงินทอง จัดแจงแต่งออกข้าวน้ำทำปลาพี่น้องกินข้าวกินน้ำมีเรี่ยวมีแรงแข็งแรงสบายก็เรียกบุญ มันเกิดขึ้นจากทางเจ้าภาพเมื่อทางเจ้าภาพได้เสียสละเป็นข้าวของเงินทองเป็นข้าวปลาอาหารไปแล้วผู้ที่มารับประทานก็มีความสุขนั่นคือบุญแล้วก็เอาความดีที่เราทำนั้นเจาะจงส่งให้คนพ่ออะไรถึงจะได้รับ พอไล่ภาษามาสมัจิบเอาสารเอาหมอนเด้นี่เสือไม่ได้ เสือตัวนี้ก็พอได้ได้แต่ว่าจะได้อย่างไรคือคันใดต้นไม่มีแพงสีเอาไปทานเอาไปบริจาคให้ผู้นั้นในนุ่งผู้นี้ถือคนรุ่นเล่าห้าวเดียวกันครับพ่อใหญ่ไล่เสือตัวนี้เราเคยใส่เสือลายก็ไปให้พ่อใหญ่คนรุ่นเดียวกัน ครับพ่อใหญ่ไล่ใส่ให้แน่ลุงแล้วว่าใครก็ตามแต่ที่มันเหมาะสมก็แล้วกันเอาให้แล้วก็เราก็จะเกิดความดีนั่นแหละโยมให้สั้นๆสิได้เด็กแม่นว่าเอามาห่อยไว้นั่นมีบุญแล้วเอาไปเก็บใส่ตู้บริบุญเด็กไม่ได้ ต้องเอาไปแจกต่อท่านต่อหรือพาเข้ามาสิท่าน ถวายพระส่วนแล้วก็ถึงที่เหลือก็ถวายแล้วแจก ถวายพระเสร็จก็บูชากลับแล้วก็เอาไปแจกเอาไป ทานต่อไอ้คนอื่นเขาได้นุ่งไงไม่ได้ถือเป็นประโยชน์ อาหารกับข้าวกับน้ำแซ่บ ไม่มีคนกินก็ไร้คุณค่าเสื้อผ้าสวยไม่มีคนใส่ก็ไร้ความหมาย กับข้าวไม่ก็เห็ดแซ่บแซ่บขันเป็ดเอาใส่หม้อไม่คนกินนี่บ่เกิดประโยชน์ได้ไม่มีไม่ไม่ไร้คุณค่า เสื้อผ้าสวยไม่มีคนใส่ก็ไร้ความหมายคือเสื้อผ้าหนาแพร่ที่เขามาท่านในกองบุญหากว่าเขาท่านไปแล้วเขาบอกจัดแจงแจงออกไม่จ่ายไม่ไม่แจกให้คนอื่นเขาได้ใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องให้คนอื่นได้นุ่งได้ถือมันถึงจะเป็นบุญนี่การเราทำแล้วมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำว่าทำบุญบุญนั้นสำคัญที่คนอยากมีผีอยากได้ด้วยเหตุนี้เราจะมาทำบุญเพราะบุญนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ข้ามภพข้ามชาติ พอยีไล่แล้วพอได้อย่างได้บุญก็บาปหามซ่ากันไปทุกอย่างจบหมด เมียเขาไปน้ำผัวแล้วลูกก็ไปน้ำพ่อไผ่ก็ไปน้ำปูเคยไปน้ำพ่อใหญ่พี่น้องก็ไปน้ำพี่น้องคนพ่ออะไรก็ไปคนเดียว มีแต่บุญก็บาปหามซ่ากันไป ไปเห็นมันย่ำพาเมื่อสวดในพิธรรมอย่างในบทแรกหรือในมาติการ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาแต่ท่านแปลให้เราฟัง กุศลธรรมาธรรมเหล่าใดที่เป็นกุศล อกุศลธรรมาธรรมเหล่าใดที่เป็นอกุศล กุศลคือสิ่งที่ดีอะอะคือไม่อกุศลคือสิ่งที่ไม่ดี พอยีไล่สิริบุญก็บาปหาบซ่ากันไปทุกอย่างจบหมด เงื่อนก็จบเมียก็จบลูกก็จบให้หน้าตากาง้อข้าที่พ่อมีเงินทองของเขาจบหมดแต่สิ่งที่พ่อได้คือคุณงามความดีที่ติดตัวพ่อไป มันข้ามภพข้ามชาติโยมสิ่งที่เรามีทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่ติดตัวแต่ไม่ใช่สิ่งที่ติดตาม จบเมื่อจะใหญ่พอเข้ามาสิกระตามาก็มีมีสนาก็มี พอเขาใต้ไปแล้วมีสนาก็เป็นเฮาได้ใหญ่ แต่เบิ่งเขาสอบเพื่อนเขาไปอย่างพวกมีสนาแล้วเขาดีเนาะเขาสบาย อันนี้ไปด้วยอย่างนั้นบุญสำคัญลืมอะไรลืมได้แต่อย่าลืมบุญ โยมถ้าเราลืมบุญมันจะวุ่นวาย ถ้ามีบุญ เป็นคนก็สบาย ถ้ามีบุญตายไปก็สะดวกถ้าไม่มีบุญเป็นคนก็วุ่นวายตายไปก็ลำบาก ขณะนี้บุญแล้วเห็นอย่างมันง่ายได้ยาก แท่งให้โลกก็ถือ กันที่บุญ มันเป็นบุญย่อมบุญของความดีนั่นเองอย่างนั้นเราจะมาทำความดีหรือว่าทำบุญพระเจ้าตรัสปุญญานิปโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินังบุญกุศลเป็นที่พึ่งพำนักของสัตว์ในโลกภายภาคหน้านี้ย่อมพอไล่ ได้ล่มเสียหายตาที่จากตายพีนี้เป็นเพิ่นไปแล้ว ทางคนละเส้นตาเว้นคนละหน่วยเข่าแบ่งปันเกลือก่อนจะแบ่งกัน ไปบ่มีมือกลับแล้วบ่มีมือฝืนขึ้นได้ดังเดิมแกไปโตเกิดกับหนแห่งทางใดจะไปใส่มาใส่ แม่นบ่มีผู้ใดหูอยู่ในผู้ในถ้ำในน้องในป่าหรืออยู่ในป่าสาเบิ้ลหม่องมองสิไปดังนั้นวันนี้ถามว่าวันนี้เราทำบุญหาคุณพ่ออะไรจันทภักดิ์คุณพ่ออะไรจะได้บุญไหมในเรื่องนี้ พระเจ้าเคยตรัสในชานุโสนิสูตร มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานุโสนิพราหมณ์ ได้ทูลถามพระเจ้าว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าถ้าแต่ท่านผู้เจริญ การที่เราทำบุญหาญาติ ผู้ที่ตายไปแล้ว ผู้ตายจะได้ไหม พระเจ้าตรัสตอบว่าได้ก็มีไม่ได้ก็มี ได้นั้นหมายถึงว่าผู้ตายมารับอนุโมทนา ไม่ได้หมายความว่าผู้ตายนี้ไปเกิด ยกตัวอย่างเพราะอะไรนี้ไปเกิดแล้วถ้าโยมแม่เพียงสีลูกหลานทำให้คุณพ่อก็ไม่ได้เพราะเขาไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์แล้วแต่กรรมที่นำพาไป ที่บุญที่เราทำมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าผู้ตายมารับอนุโมทนา เมื่อเขาเป็นประทับชีเปต มารับอนุโมทนาก็ได้ นี่คือพระเจ้าตรัสตอบในเรื่องชานุโสนิพาม ที่นี่ บุญที่เราทำกรรมที่เราก่อชานุโสนิพามทูลถามต่อว่าถ้าหากว่าบุญที่เราทำกรรมที่เราก่อทำไปแล้วผู้ตายไม่ได้ ถามว่าบุญที่ทำนั้นจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด พระองค์ก็ตรัสตอบว่ามันจะสำเร็จแก่ญาติที่ผ่านผ่านมา ก็หมายความว่า ญาติผ่านชาติที่ผ่านมาเราก็มีญาติแต่เราจำไม่ได้ ชาติที่ผ่านมาเขาก็มีพี่มีน้องมีพ่อแม่แต่เขาจื้อไม่ได้ญาติ มันก็สำเร็จแก่เขาเหล่านั้นไป ชานุโสนิพามก็ทูลถามต่อว่าถ้าหากว่าญาติที่ผ่านผ่านมาไม่ได้ บุญที่เราทำกรรมที่เราก่อ กุศลที่เราสร้างนั้นมันจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด พระองค์ก็ตรัสตอบว่า อิตา ปุญญังโจเรหิทูหรัง บุญโจรไม่สามารถที่นำมาได้มันก็จะเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาหาทางเจ้าภาพกามาหาโยมแม่เพ่งสีหาลูกสาวหาลูกชายหาลูกไผ่หาลูกเขยหาพี่หาน้องชาวบ้านของข้าม มันก็กลับมาหาเรา ก็คือเราทำแล้วเราสบายใจไหม สบายใจก็เรียกว่าทำแล้วมันไม่ขัดข้อง ไม่หมองใจไม่วุ่นวายไม่เสียดายกลายเป็นบุญ ได้ไม่ใช่แพ่งสีเด้อบ่ขัดข้องบ่หมองใจ บ่วุ่นวายบ่เสียดายเป็นบุญเมื่อหน่อยบ่เว้าเมื่อหลายบ่ว่าทำแล้วพี่น้องสี่ท่านสี่คนก็รักกันสามัคคีกันพี่น้องสามคนก็ สบายใจ ไม่ขัดข้องไม่หมองใจไม่วุ่นวายไม่เสียดายกลายเป็นบุญตรงกันข้ามถ้าทำแล้วขัดข้องทำแล้วหมองใจทำแล้ววุ่นวายทำแล้วมานั่งเสียดายมันก็จะกลายเป็นวุ่น มันมีตัวอย่างในคนที่แหละเสียดาย มีคนหนึ่งมีจะมีศรัทธาในศาสนาไปถวายโซฟา ซื้อโซฟามาสามหมื่น ไปถวายพระ ถวายแล้วปุ๊บบรรพระเอาไว้เอาไปไว้อยู่ศาลา ไก่ไปขี่ใส่สันโซฟาไปด่าพระ ว่าพระบ่รักษาอันนี้คือเรายังมีความห่วงอยู่ไม่ได้ บังเอิญอาจพระท่านดูแลไม่ทั่วถึงอาจจะเป็นเหตุบังเอิญที่ไก่มันขึ้นไป อาถ่าย มูลใส่ก็มันก็เป็นเวลามันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียหายแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าภาพยังไปอาลัยอาวรณ์อยู่อันนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเราจะเสียดายอย่าไปคิดตอนที่เราทานไปแล้วมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราในขณะที่เราถวายนี่ เราก็ตั้งใจ ถวายแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ยินดีก็จะย่อมแม่เฮมานี่ ผาพ้นเสือสาดอ่านมอนถวายไปแล้วตั้งใจทาน เมื่อทานเสร็จแล้วก็อนุโมทนาก็จบ เสือสาดมันจะไปอยู่แห่งหนตรงไหนก็ช่างมันเพราะเราทานแล้ว บางคนคืนนั่งเนี่ยโอ้ไปเอาไปตากฝนตะนอถือฝนตะนอเสือถือสาดถือฝนตะนอเก้าอี้ถือฝนตะนอยังหมองไม่นี่ไม่ได้มันคนละช่วงกันตอนที่เราถวายให้ตั้งจิตตั้งใจอิมานิมายังบันเต จตุปยทานี่ก็ว่าไปแล้วก็ตั้งใจน้อมถวายเมื่อถวายเสร็จเป็นบุญเราแล้วต่อจากนั้นท่านจะไปใช้ยังไงก็เรื่องของท่านมันจบก็ละส่วนกันอย่างเขาตั้งใจนี่เราตั้งคิดทำไม่ได้ตั้งใจมันดีบารมีก็จะมีบารมีก็จะเกิดเมื่อเกิดแล้วก็สำเร็จแก่วิญญาณของพ่อไลจันทภะผู้ที่จากพวกเราไปเพื่อนก็มารับอนุโมทนา นี่ก็เป็นการทำแล้วผู้ตายรับอานิสงส์ ห้าประการ คนทำบุญมีอานิสงส์อยู่ห้าประการหนึ่งกิตติสโต เป็นผู้มีชื่อเสียงกระจายกระจายไปสองปิโยมนาโปเป็นที่รักของชนหมู่มากสาม สามวิสารโทแก้วกล้าอาถรรพ์อยู่ในชุมชนสี่อสัมมุลโหไม่หลงตายห้าสุคติยันติและสุคโตเมื่อตายแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ นี่ก็คนทำแล้วมีอานิสงส์อยู่หาอย่างจะเสร็จนี้ไม่ดีย่อมแม่แพ่งสีกับลูกสาวลูกชายลูกไปลูกเคยอยากจะโกหติกาชาบาทมุ่งค่ำแต่เสียสละซึ่งวัตถุเงินทองกับของเงินตา เสียสละเวลาตั้งแต่วันที่คุณพ่อเราได้จากพวกเราไป มาให้เกียรติคนตายให้กำลังใจคนที่อยู่มาดูความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเมื่อเราทำฌาปนกิจศพผ่านพ้นไปบัดนี้เหลืออัฐิและว่าเหลือชื่อเสียงของคุณพ่อแล้วมาตั้งเอาไว้และระลึกถึงคุณงามความดีเราจะได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้ให้มันสมบูรณ์ แต่แสนเนี่ยทุกคนทุกภาคส่วนที่มาวันนี้เป็นคนทำให้เกิดอานิสงส์ โดยเฉพาะพี่น้องบ้านหงค่ำแม่ครัวเนี่ยสำคัญเด้ แม่ครัวนี่เป็นคนที่ต้องดูแลในงานเป็นกล้องทับเด้เป็นกล้องหนุน หิวกับดูแม่ครัวอิ่มกับแม่ครัวแสบกับแม่ครัวพอแสบกับแม่ครัวตื่นก่อนนอนที่หลังแม่ครัวเป็นคนที่มีบุญวาสนาเกิดมาชาตินี้เป็นจิตอาสา แม่ครัวตื่นก่อนนอนที่หลังได้ยาก โง่เมื่อบางทีแม่นี่เพียงสีมาท่านตื่นซักแม่ครัวเขาไปตลาดแล้วก็มี เขาก็ไปจัดอาหารก็นี้คือกันมาร่วมด้วยช่วยกันเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บต้นไม้ร่วมต้น สร้างกุศลร่วมกัน เมื่อทำงี้แล้วบุญก็จะเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของญาติโยมว่าเราจะได้บุญมากบุญน้อยไม่ต้องถามใครแต่ถามโยมแม่เพียงสีถามลูกชายถามลูกสาวถามเจ้าภาพว่าเราทำแล้วเราเอิบอิ่มชื่นชมเออชื่นชมยินดีไหมเห็นคนมากก็จะว่าเห็นคนกินก็จะว่าเห็นหมามากก็จะหายข้ามไหวมวนหู โยมอันนี้เป็นบุญ ย่ามมาตอนลาบย่ามกลับไปทรงยิ้มแย้มแจ่มใสโอบอ้อมอารีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สรรพสัตว์หรือว่ามนุษย์ด้วยกัน มันก็จะเกิดคุณงามความดีบุญก็เกิดขึ้นเมื่อเราทำบุญต้องได้บุญถ้าทำบุญไม่ได้บุญจะเอาบุญที่ไหนไปให้แก่คนที่ตาย โยมสังเกตตอนที่โยมกรวดน้ำเนี่ยว่าโยมทำอะไรบ้าง ขันเขาเห็นบุญยังลูกสาวลูกชายสิโอ้ขันมันพระเพิ่นให้พร ยะถาวาริวหารลงกยาดน้ำลูกสาวก็สิว่าลูกชายก็สิว่าแล้วพ่อเอ้ยหนูเห็นบุญนะพ่อเด้อ มีเสือมีสามีเงินทองของเขาได้พ่อ ลูกชายก็บอกพ่อลูกพ่อลูกเขยก็บอกพ่อใหญ่ลูกไผ่ก็บอกปูปูหนูเห็นบุญนะปูเด้อฮะบาทนี้บุญนะปูเด้อเราก็ว่าไปตามที่เราเป็นฐานะต่อผู้อย่างไปถ้าเราทำอะไรเราก็จะกล่าวอันนั้นไป เขาไม่ยังเขาก็ว่าเด้ ผมตอนนั้นตัวนี้ผมมีเสือมีสามีหมอนมีผ้ามีเสือได้พอเด้อเสือให้พอเด้อเสือพัดลมให้พอได้เราก็ว่าไปที่เราได้ทำถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะกล่าวอย่างไรตอนที่เรากรวดน้ำบางคนมาไปเห็นอย่างมันยังกรวดน้ำสิพิวานมันว่าบ่ได้เด้เนาะยายเนาะเราต้องทำก่อนเมื่อเราลงมือกระทำมันจะน้อมนำมาสิ่งที่เราเรากรวดน้ำให้หมายความว่าเขาเห็นอย่างกระซังเนี่ยเขากรวดน้ำเขาก็ยังจะบอกส่วนเขาออกร้อยหนึ่งจังสิเขาก็บอกว่าพอเห็นพวกน้ำพอร้อยหนึ่งเด้อเห็นพวกน้ำตาเลยก็ว่าไปถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะมีอะไรกล่าวอย่างนั้นอาตมาเชื่อว่าโยมมีความพร้อม พร้อมแนวใดโยมพอไล่ตายบกี่มือแต่ลูกก็มีความพร้อมตายย่ำเศร้าเผาตอนเที่ยงเหตุผลตอนแรกก็ได้ ไม่จำกัดโยมพระเจ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอากาลิโกไม่จำกัดกาล ตายย่ำเศร้าเผาตอนเที่ยงเหตุผลตอนแรกก็ได้ถ้าเรามีความพร้อม สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังเมื่อเรามีความพร้อมเวลาใด เวลานั้นเป็นมงคล นี่ก็ยังแถวเพื่อเมื่อแก่นทำง่ายเด้ ไปบำบัดแถวบัดภายหน่อยภายเอง เทศตอนก่อนก่อนเพลเทศเสร็จก็ถึงเพลก็ตักบาตรจบเลยอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่เขาก็ต้องตักบาตรมืออื่นเป็นบ่เออมืออื่นก็ไม่เป็นไรโยมได้หมดนี่คือความพร้อมของลูกชายของลูกสาวของแม่ของพี่ของน้องเราก็ทำหน้าที่ในส่วนนี้แล้วหน้าที่สมบูรณ์เราทำแล้วสบายจิตสบายใจทำวันนี้ยังไม่จบนะโยมยังไม่จบ หลังจากบรรจุอัฐิเสร็จแล้วก็ยังเราตอนเช้ามาอาจจะมีเวลาไปใส่ทำบุญตักบาตรก็แล้วแต่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็คิดถึงคุณพ่อผู้จากไปอยู่สม่ำเสมอย่ามรับย่ามนอนย่ามไปย่ามมาสิไปออกจากเฮือนสร้างบาทซอง ยกมือกับเสือเก่าเท่ามือกับเสือหัวขอบุญคุณพ่อแม่ปกปักรักษาเด้อก็สิเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปออกจากบ้านจากซอง ก็คิดถึงอยู่ก็เป็นบุญเหมือนกัน นบหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางทีถ้าพ่ออยู่แม่อยู่ก็อย่างนี้ อย่างพรุ่งนี้ตากบาตรเสร็จลูกก็จะกลับไปทำงานแม่บอก บอกแม่ได้แม่ผมสิได้กลับได้แม่เด้อ ลูกสาวกับหนูสิได้กลับได้แม่ลูกเขยก็บอกแม่ใหญ่ที่ไหนผมสิได้กลับได้แม่ใหญ่ลูกไผ่ก็บอกย่า ทีนี้ก็มีความอวยพรให้กันยายแม่ใหญ่แพ่งเสก็บอกลูกเออลูกสั่งยกตั้งใจได้หล่าเด้อเฮ็ดบุญในท่านนี่หล่าตั้งใจตั้งใจทำงานที่ลูกเด้อพอพอย่างแล้วต่อไปหาอยู่หากินหากันได้หล่ะโยมแม่ก็จะได้ว่า นี่คือความดีที่เราทำกรรมที่เราก่อกุศลที่เราสร้างจะสั่นในมณีก็ฝากได้ฝากฝากลูกสามคนต่อไปนี้ไม่มีพ่อให้เราเห็นต่อไปนี้ไม่มีพ่อให้เราดูแลก็เหลือเรา ลูกทั้งสามคนแล้วก็แม่อีกหนึ่งคนแล้วก็ลูกหลานด้วย ก็รักกันสามัคคีกันพี่คนโตพี่คนกลางน้องคนเล็ก ก็ใครกำลังมากกำลังน้อยก็ช่วยกัน อย่าทิ้งภาระ ให้คนใดคนหนึ่ง ต้องรับผิดชอบวันนี้พ่ออะไรตายจากลูกสามคนอย่าทิ้งภาระ ให้คนใดคนหนึ่งต้องรับผิดชอบคือช่วยกัน คือแห้งหน่อยแห้งหลายเอื้อยเท่านี้เด้อน้องเท่านี้เด้อแล้วก็ช่วยกันให้มันเสร็จและเมื่อทำงานเสร็จพรุ่งนี้ตากบาตรมันก็จะกลายเป็นบุญ ต่อมาก็พี่น้องก็จะกลับบ้านหมดพี่น้องบ้านหุงข้างสิเมื่อแล้วเนี่ยเนาะตากบาตรแล้วเนาะ ทางคนต่างแยกย้ายไปทำมาหากินอยู่เงื่อนไปสร้างก็เลยเราสามคนพี่น้องก็รักกันมาเคลียร์ปัญหากันในที่จะใช้จ่ายเมื่อจบแล้วก็สบายจิตสบายใจแล้วก็แยกย้ายไปทำมาหากินอยู่ต่างคนต่างก็มีอาชีพอันนี้ก็จะเป็นความดีที่เราทำกรรมที่เราก่อจะสั่นในมณีธรรมภาพอนุโมทนาเราจะต้องไปงานต่อที่บ้านทับช้างขออานิสงส์อานุภาพมีพระเวทบ่มีพระเวทอยู่บ่พระเขาเออสาธุก็ขออานิสงส์ทั้งหมดที่โยมแม่เพียงศรีได้ทำบุตรสาวก็ดีบุตรชายก็ดีบุตรเขยบุตรสะใภ้ญาติโยมพี่น้องได้ทำขอบุญทั้งหมดทั้งหมดนี้จงเป็นเดชะเป็นตบะรับปัจจัยเป็นใจต่างส่งให้วิญญาณพ่ออะไรจันทภะ ผู้จากไปแม้ในขณะนี้วิญญาณของคุณพ่อตกทุกข์ลำบากยากแค่ประการใด ขอบุญส่วนนี้จงบันดาลให้วิญญาณพ่อไลจันทภักดิ์ได้รับอนุโมทนาเมื่อทุกข์เมื่อตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขดีแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสมดังเจตนาใหม่ ของลูกหลานญาติพี่น้องทุกประการอีกในหนึ่งญาติโยมทั้งหลายแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมการงานวันนี้ขอความดีที่เราทำขอความดีที่เราก่อขอกุศลที่เราสร้างทั้งหมดทั้งมวลนั้นจงปฏิพรย้อนลอยถอยหลังปกปักรักษาให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีสุขให้ร่ำรวยตลอดปีให้โชคดีตลอดไปเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกรูปทุกนามเทอญ เอาเป็นนางอยู่หันเอาหันเอาไว้หันเลยล่ะเอาไว้